เดี๋ยวนี้คน โดยมากมันมีความทุกข์ มันไม่รู้จักละอายแมว แมวมันไม่เป็นทุกข์คนมันก็เป็นทุกข์แล้วมันก็ไม่รู้จักละอายแมว แล้วมันยังจะดูถูกแมว ที่ไม่เป็นทุกข์เสียอีก ไอ้คนมันคิดเก่งมันก็เลยได้เป็นทุกข์มากตามความคิดด้วยอวิชชา แมวมันไม่ได้คิดนี่ มันจะมีวิชาหรือไม่มีวิชาก็ไม่รู้แต่มันคิดไม่เก่งมันก็เป็นทุกข์ไม่ได้ มันไม่มีปัญหามากเหมือนคน เรื่องข้าวเรื่องของเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องบุตรภรรยาสามีเรื่องได้เรื่องเสียเรื่องแพ้เรื่องชนะเรื่องสารพัดเรื่องซึ่งคนมันเป็นทุกข์ แต่แมวมันคิดไม่เป็นมันไม่เป็นทุกข์ แต่คนมันก็ไม่ละอายแมว ที่ว่าแมวมันไม่เป็นทุกข์ ถ้าละอายแมวกันเสียบ้างก็คงจะปรับปรุงกันใหม่จัดแจงกันใหม่ค้นคว้ากันใหม่ให้ มีความทุกข์ลดลงลดลงลดลงเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าได้จริง พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสาวกทั้งหลายก็ควรจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้เรื่องดับทุกข์แล้วก็ตื่นจากหลับคือกิเลสแล้วก็เบิกบานคือมีความ ไม่ทุกข์จะเรียกว่าความสุขก็ตามใจ แต่ไม่ควรจะเรียกว่าความสุขเพราะมันจะหลอกขึ้นมาชั้นหนึ่ง เรียกว่าไม่มีความทุกข์แล้วก็เบิกบาน มันก็เบิกบานเหมือนกับดอกไม้บานแต่มันบานพิเศษที่ไม่รู้จักโรย ดอกไม้บานแล้วมันรู้จักโรยแต่ถ้าเบิกบานโดยการตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าแล้วเป็นความเบิกบานที่ไม่มีโรย ไม่มีร่วงโรยอีกต่อไป จึงขอเรียกว่าเป็นชีวิตใหม่ เอาละขอให้จำคำว่ามัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทามัชฌิมาปฏิปทา ท่องไว้ให้ขึ้นใจแล้วก็รู้ความหมายดีๆแล้วดำเนินชีวิตตามนั้นให้ได้ นี่จึงจะไม่เสียทีที่เป็นพุทธบริษัทผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วมาประชุมกันทำพิธีอาสาฬหบูชา ฉลอง ความสำเร็จของพระพุทธเจ้าในการประกาศศาสนา เอาแล้วพูดถึงคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา กันต่อไป คำว่ามัชฌิมาแปลว่าอยู่ตรงกลางปฏิปทาแปลว่าการปฏิบัติ ปฏิปทานี่ยืมมาจากคำว่าเดินเนี่ยชาวบ้านเดินคนเดินเดินเนี่ยก็เรียกว่าปฏิปทา เอาคำนี้มาใช้เป็นชื่อของระบบการปฏิบัติเพราะว่าการปฏิบัตินะมันเหมือนกับการเดินคือจิตใจมันเดินจิตใจมันเดินจากความทุกข์ไปสู่ความดับทุกข์ จึงเรียกว่าปฏิปทาแปลว่าการเดินไปตามลำดับไต่เต้าไปตามลำดับ ที่นี่มัชฌิมา มัชฌะเนี่ยกลางอิมะก็มีในท่ามกลาง มีในท่ามกลางก็คือมันอยู่ตรงกลาง คำนี้เป็นคำที่ควรจะเข้าใจให้ดีที่สุดไม่ฉะนั้นจะไม่ได้รับประโยชน์จากคำนี้ อยากจะให้นึกถึงคำคำหนึ่งซึ่งคนเขาพูดกันติดปาก คือคำว่ามัธยัสถ์มัธยัสถ์นะ เข้าใจว่าทุกคนที่ได้เคยยินคำว่ามัธยัสถ์ แต่ก็น่าหัวที่ว่ามันมีความหมายไปในทางขี้เหนียวโดยมากมัธยัสถ์ จริงจริงหรือเปล่าลองคิดดูไอ้คนที่เคยได้ยินได้ฟังคำว่ามัธยัสถ์น่ะถือความหมายคำคำนี้อย่างไร มันถือประหยัดหรือขี้เหนียวเลยมันไม่ถูกมันไม่อยู่ตรงกลางนะ ถ้าจะมัธยัสถ์แล้วก็ต้องอยู่ตรงกลาง ไม่ขี้เหนียวแล้วก็ไม่สุรุ่ยสุร่ายแล้วก็อยู่ตรงกลางพอถูกต้องพอดีนั่นแหละเรียกว่ามัธยัสถ์ นั่นขอให้รู้จักมัธยัสถ์กันเสียบ้างอย่าให้มันกลายเป็นขี้เหนียว หรือประหยัดจนเกินไป ถือคำว่ามัธยัสถ์ก็ได้แทนคำว่ามัชฌิมาก็ยังได้เพราะว่าความหมายมันเดียวกัน มัธยะมันก็ กลาง สัทธะมันแปลว่าอยู่มัธยัสถ์สัทธะก็แปลว่ามันอยู่ที่ตรงกลาง มีในท่ามกลางตั้งอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนี้กำลังถือเอาความหมายนี้ผิด เพราะว่าไปนิยมคำว่าอยู่ดีกินดี ถือว่าอยู่ดีกินดีนั่นคือถูกต้องหรือตรงกลาง ถ้าถูกต้องถ้าถือถูกต้องอย่างนั้นก็ดีไปทีนี้กลัวเสียว่ามันจะถือ กินดีอยู่ดีอย่างไม่มีขอบเขต มันกินดีอยู่ดีของกิเลสมันไม่มีขอบเขตมันก็จะกินดีอยู่ดีเรื่อยไปจนไม่มีขอบเขต ใครชอบคำว่ากินดีอยู่ดีระวังนะ ไปศึกษา สอบสวนให้ดีๆว่ากินดีอยู่ดีนั่นมันต้องอยู่ตรงกลาง เดี๋ยวนี้กิเลสมันไม่ยอมอยู่ตรงกลางมันจะปีนขึ้นไปเรื่อย ไปหาที่ที่เกินอยู่เรื่อยไป มันเปลี่ยนคำใหม่เปลี่ยนคำใหม่จะดีกว่าให้เป็นคำว่ากินอยู่พอดีกินอยู่พอดี ท่านทั้งหลายจงถือหลักให้ถูกต้องว่ากินอยู่พอดี อย่าใช้คำว่ากินดีอยู่ดีกิเลสมันจะได้โอกาสแล้วมันก็จะกินไม่มีขอบเขต ดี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 เรื่อยไป อย่าไปบูชากินดีอยู่ดี จะตกนรกไม่ทันรู้ ถ้ากินอยู่แต่พอดีเนี่ยจะรับประกันได้ว่าปลอดภัย ถ้ากินอยู่แต่พอดีเนี่ยจะเข้ากับคำว่ามัชฌิมาปฏิปทา ถ้าเกิดจะถามขึ้นมาว่าเท่าไรเรียกว่าพอดีพอดีมันวัดยาก มันก็วัดยาก มันก็ตอบได้ว่าพอดีนั่นคือไม่เกิดปัญหายุ่งยากลำบากขึ้นมาไม่เกิดความทุกข์ขึ้นมาไม่เกิดความเดือดร้อนใดๆขึ้นมาไม่กระทบกระทั่งใคร ตัวเองก็ไม่เดือดร้อนผู้อื่นก็ไม่เดือดร้อนมันถูกต้องไปหมด อย่างนี้ก็เรียกว่าพอดีได้ ดูตามตัวหนังสือกันต่อไปอีก แต่พอดีพอดีนะ มันมีความหมายไกลออกไปอย่างไรอีก พอดี ในแง่โลกโลกเนี่ยก็จะพูดว่าไม่ขาด ไม่เกิน ไม่ขาด จนรู้สึกลำบากทนทรมาน ไม่เกินจนเป็นบ้าลงไปเลยนี่ไม่ขาดไม่เกิน ไม่ตึงไม่หย่อน ถ้าตึงมันก็ไม่ไหว มันอยู่ด้วยความเครียดถ้าหย่อนมันก็อยู่ด้วยความโง่ ความโลเลไร้สาระ อย่าเป็นเรื่องตึงอย่าเป็นเรื่องหย่อน มีคำอีกคำหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสใช้เรียกเหมือนกันว่า ไม่เปียกแฉะและไม่ไหม้เกรียม เปียกแฉะคือจมอยู่ในกามารมณ์ เปรียบด้วยของเปียกแฉะ ไหม้เกรียมก็เป็นการทรมานตัวให้ลำบากโดยไม่รู้ตัว มันควรจะได้เท่านี้ควรจะพอมันก็ไม่พอ ไอ้ความโง่นั่นแหละมันทำให้ทำมากเกินกว่าเหตุจนทำความลำบากให้แก่ตัวเอง คำพูดนี้ฟังดูมันกำกวมชอบกล ไอ้คนทุกคนนะมันรักตัวเองไม่อยากให้ตัวเองลำบาก แต่มันก็ทำเรื่องที่ให้ตัวเองลำบากโดยไม่จำเป็นอยู่บ่อยๆนะข้อนี้ดูดีนะมันมีอยู่ทุกคน มันไม่ต้องทำมันไปทำเข้า ในสิ่งที่ไม่ต้องทำมันทำให้ตัวเองลำบาก ไอ้บ้านนอกคอกนาเรามีคำพูดคำหนึ่งว่ายักกระดูกไอ้ยักกระดูกมันใช้ไม่ได้ คือมันไปทำตัวเองให้ลำบากแค่เปล่าๆโดยไม่จำเป็นจะต้องทำเดี๋ยวนี้คนยักกระดูกมันก็ยังหาดูได้ ก็เรียกว่าคนทำตัวเองให้ลำบากนั้นมันยังมีอยู่ อย่างนี้เรียกว่ามันเกินแล้ว มันตึงแล้วมันไม่เกรียมได้ นี่อย่าให้ขาดอย่าให้เกินอย่าให้ตึงอย่าให้หย่อนอย่าให้เปียกแฉะ แล้วก็อย่าให้ไหม้เกรียม